เอาละผม Tamago ครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับการรีวิวการ์ด part 2เนาะของในMini Expansion ใน Pack Order Shift ใช่ปะ ซึ่งไอคลิปนี้เนี่ยเป็น part 2ที่ผมเป็นช่วงมานานเนาะประมาณ 3-4 วันได้เลย เพราะงั้นในคลิปนี้เนี่ยมันจะมีการ์ดให้พูดถึงเยอะอยู่อะไรแบบนั้นเนาะ ซึ่งในเว็บ Official เนี่ยมันก็ลงการ์ดไปเกือบครบและที่มัน spoil มาล่าสุดเนี่ยนะแต่ก็ยังขาดอีก 2 ใบที่มันก็ยังไม่ลงเว็บอะไรแบบนั้นเนาะแล้วก็ยังมีอีกบางส่วนที่ยังไม่ได้ spoil มา ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าในวันนี้เนี่ย ผมคิดเห็นอะไรยังไงกับการ์ดใหม่ใน part 2นี้บ้างเนาะมากันที่ใบแรกเนาะคือเดอร์ก้านะเดอร์ก้าเนี่ยเป็นชื่ออิงของพระแม่โทโรคาใช่ปะ ที่เป็นตัวในตีมุกติเป็นเทพอะไรประมาณนั้นเนาะ ซึ่งในเวอร์ชัน Shadowverse เนี่ยมันเป็นการ์ด cost 8 stat 66 เนาะ Evo เป็น 88 มี Accel จ่าย0ก็คือเล่นเป็นเวท cost 0ที่ทำลายมอนอีกฝั่งได้ 1 ตัวแบบ Target เนาะแล้วก็แบบสามารถกด Accel ได้ก็ต่อเมื่อ มีการ์ดเล่นไปอย่างน้อย 4 ใบใน turn นี้ ก็คือต้องเล่นการ์ดให้ครบ 4 ก่อนเนาะถึงจะกดได้ก็ค่อนข้างที่จะเป็น restriction ที่สมเหตุสมผลเนาะแล้วก็ มี Storm body มี Storm มี Bane แล้วก็มีแฟนๆบอกว่า Summon White Tiger 3 ตัวแล้วก็ Evo พวกมันเนาะ White Tiger คือตัวนี้ จ่าย 3 ได้ 3 2 Evo เป็น 5 4 ใช่ปะ แล้วก็ มี taunt แล้วก็ไม่โดนเล็งจากการเอฟเฟกอะไรแบบนั้น ซึ่งเบ็ดเสร็จแล้วลงตัวนี้ไป curve 8ปั๊บ จะได้ตีหน้า 6 damage แล้วก็ได้ taunt 3 ตัวที่ตูด 4 แถมไม่โดนเล็งเนาะแล้วก็ได้จำนวน Evo 3 แล้วก็ถ้าเกิดว่าเล่น combo ก็จะสามารถทำลายมันอีกฝั่งแบบ 1 ตัวฟรีๆเนาะ ประมาณนั้นซึ่งถือว่าเป็นเอฟเฟกที่ดีอยู่สำหรับ Accelerate แต่ว่า Body คงไม่ได้เล่นเนาะเพราะว่าคอร์สมันใหญ่ไปสำหรับในคลาสเอลเนาะมันเป็น legend ของเอลใช่ปะ แต่ว่าโฮซุมิก็เอาไปใส่ได้เนาะเห็นมีคนอยากเอาไปใส่อยู่ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ย ผมมองว่าใน deck โฮซุมิเอลเนี่ยนะรู้สึกว่าอาจจะต้องปรับบิลถ้าเกิดว่าจะเล่นเนาะเพราะว่ามันมีการ์ดที่ดีกว่าอย่างไลมาก้าเนาะที่ไลมาก้าเนี่ยถึงจะขึ้นมือมาเนาะเป็น cost 8เท่ากัน แต่ว่าไลมาก้ามันมีเอฟเฟกต์ยัด deck อะไรประมาณนั้น ซึ่ง การที่มันยัด deck ได้เนี่ยมันก็ทำให้สามารถจะเล่นเป็นเพิ่ม play ได้ด้วยอะไรประมาณนั้น แล้วก็สามารถจะทำให้มือไม่ brick ได้ด้วย แต่ว่าถ้าไอตัวเดอร์ก้ามันขึ้นมาเนี่ยคือ brick แท้ๆไปเลยอะเนาะประมาณนั้นคุณต้องหาการ์ดใบอื่นมายัดมันเข้า deck ซึ่งก็ ไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่เนาะเพราะงั้นถ้าจะเล่นในโฮซุมิก็คือต้องปรับ build ซึ่งก็ไม่รู้ว่า build มันจะออกมาหน้าตาประมาณไหนเนาะส่วนใน rotation ก็คงเล่นแต่เอฟเฟกอันนี้แหละเนาะส่วนไอเอฟเฟกไล่8เนี่ยมันยากไปเนาะทั้ง2 format เลย คือแบบมันจ่ายแพงแล้วมันได้ value ไม่ค่อย ไม่ค่อยสมเหตุสมผลกับ cost 8ในตอนยุคนี้เท่าไหร่เนาะจริงๆมันก็ถือว่าแรงแหละกับไอ้ value นี้แต่ว่า คือ 8 ในยุคนี้มันต้องปิดเกมกันแล้วอะเนาะอะไรแบบนั้น แล้วก็ใบต่อมาของเอลเนาะ คือวินบลูมไซอะไรสักอย่างผมอ่านชื่อมันไม่ถูกผมอ่านคำนี้ไม่เคยถูกเลยเดี๋ยวผมGoogle Translate ก่อน ไหนดูสิ
ซิลฟ์
ซิลอ่านว่าซิลใช่ปะเออวินบูมซิลเนาะโอเคตัวนี้เป็นการ์ดทองของเอลที่จ่าย2ได้2 2 อีโวเป็น4 4เนาะ fanfare จั่วการ์ด1ใบแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการเล่นการ์ดไปอย่างน้อย2ใบใน turn นี้ได้ auto evo เนาะแล้วก็ stride เวลาตีตอนร่าง evo เนี่ยมันจะให้ heal 2ใส่ leader ก็ดูจะเหมาะกับ control evo เอลหรือเปล่านะ อะไรประมาณนั้นซึ่งเอ๊ะผมจำไม่ได้แล้วว่าเอลในตอนนี้เขาเล่นอะไรกันใน rotation เนาะน่าจะเป็นมากาจิโยะหรือเปล่านะที่เน้นปั๊ม play ซึ่งใบนี้มัน cost 2ก็ไม่รู้ว่ามันจะเหมาะกับ deck มากาจิโยะหรือเปล่านะแต่มันจั่วการ์ดนี่มันก็พอจะมีประโยชน์อยู่กับการร่าย2เนาะ แต่การที่จะแบบทำให้มันอีโวได้เนี่ยก็คือต้อง เล่น2ใบก่อน ไม่รู้นะผมรู้สึกว่า มากาจิโยอาจจะไม่ได้ใช้หรือเปล่าใครที่เซียนเอลเนี่ยก็ช่วยมาอธิบายในคอมเมนต์หน่อยแล้วกันว่าเราจะเอาใบนี้ไปใช้อะไรยังไงได้บ้างเพราะว่าผมไม่ค่อยเห็นภาพกับการ์ดเอลเท่าไหร่ประมาณนั้นเนาะไม่ใช่ card main ด้วยอะไรประมาณนั้นไม่ได้เล่นบ่อยอะไรแบบนั้นเนาะที่เล่นเอลเนี่ยก็มีแค่ deck เดียวก็คือโฮซุมิอะนะ <laughs> อะไรประมาณนั้น ซึ่ง การ์ดใบนี้เนี่ยส่วนตัวก็คือมันดูดีแหละแต่ก็ต้องดูกันอีกทีว่ามันจะเอาไปใช้ประโยชน์กันยังไงในเกมเนาะ คือธรรมชาติของการ์ดเอลเนี่ยมันต้องประกอบร่างกันมันถึงจะเห็นภาพอะอะไรประมาณนั้นแล้วก็ ใบต่อมาเนาะอันนี้เป็นของรอยอน เป็น officer ระดับ gold rare เนาะที่จ่าย7ได้55 EVO เป็น77เนาะแล้วก็มี fanfare บอกว่าถ้าเกิดว่า fanfare rally 10ปั๊บ มันจะได้ Divine Shield ให้ตัวเองเนาะแล้วก็ไม่สามารถถูกโจมตีได้ คืออีกฝั่งตีใส่ใบนี้ไม่ได้เนาะแล้วก็ตอนจบ turn เนี่ยจะยิง5 damage ใส่ all enemy คือ Construct เนี่ยใบแบบนี้ไม่ค่อยเก่งหรอกเพราะว่ามันจ่ายแพงแถมไม่มี Accel แต่ว่าในArena เนี่ยใน Take Two ในอะไรประมาณนั้นนะผมว่ามันก็เก่งเนาะเพราะว่า ไม่โดนตีใส่ Rally 10ก็ทำได้ไม่ยากด้วยแถม มันเป็น Protection ด้วยอะเนาะ ซึ่งคุณต้องสุ่มทำลายสุ่ม Banish มันถึงจะเอาออกแบบทีเดียวหายอะประมาณนั้นถ้าเกิดว่าเป็นการสุ่มยิง damage เนี่ยอาจจะต้องแบบหลายขั้นตอนหน่อยเนาะแล้วก็ จบ turn ก็กวาดบอร์ดด้วยมันก็เป็นเอฟเฟกต์ที่แรงเนาะแล้วแบบถ้าอีกฝั่งไม่สามารถฆ่ามันได้ก็ ตีหน้าไป5 damage หรือ7 damage แล้วจบ turn ก็ยิงอีกอะไรประมาณนั้นคือมันก็แรงใน arena แต่ว่า Construct ก็ ก็ไม่น่ามีที่เนาะมันแพงไปโดย cost 7เนี่ยอะไรประมาณนั้น เพราะงั้นใบนี้ผมขอข้ามเลยแล้วกันเนาะมันเป็นการ์ดดาบที่ Construct ไม่ค่อยเก่งเนาะแต่ Arena เก่งอะไรประมาณนั้น มากันที่การ์ดทองของแวมไพร์เนาะอันนี้เนี่ยมันมีชื่อว่าเฮอร์เวอร์เนาะซึ่งผมไม่มั่นใจว่าตัวเองออกเสียงถูกไหม เพราะว่ามันเป็นคำศัพท์จากทางไอเนี่ยไอโอนอสเนี่ยเนาะซึ่งเป็นดินแดนแถบสแกนดิเนเวียไวกิ้งอะไรประมาณนั้นไอที่มีเทพทอโอดินอะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งแบบ มันมีวิธีออกเสียงที่มัน unique อะไอคำศัพท์ไอภาษาในแถบเนี่ยประมาณนั้นก็เลยไม่แน่ใจว่า เราออกเสียงถูกไหมกับไอคำว่าเฮอร์เวอร์นี้ ไม่รู้ว่าจริงๆมันต้องออกเสียงอะไรยังไงเนาะใครที่มีความรู้เรื่องไอภาษานอสเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยก็ดี แล้วก็ตัวมันเนี่ยนะเป็น legend จ่าย 5 ได้ 4-4 เนาะแล้วก็ EVO เป็น66 ที่อะไรนะแฟนๆแล้วจะยิง4 damage ใส่ all enemy follower แล้วก็ heal 4ใส่ leader ของคุณด้วย แล้วก็ได้จั่วการ์ด1ใบด้วย แล้วก็ enhance 7เนี่ย ในตอน turn 7 ก็คือจะยิง7 damage แทน แล้วก็ heal 7แทน แล้วก็จั่วการ์ด2ใบแทน ซึ่ง ถือว่าโอเค ถือว่ายิงแรง ถือว่า heal แรงอะไรประมาณนั้นเนาะกับการจ่าย 7 แต่ก็คือมันดูไม่ค่อยเหมาะกับไอ้ใน Construct เนาะ เพราะว่าการ์ดมันไปทาง control อะซึ่ง deck meta ของแวมไพร์ในตอนเนี้ยทั้งใน format Rotation แล้วก็ Unlimited เนี่ยนะ มันไปทาง Aggro หมดเลยเนาะ ทั้ง Rat ทั้ง Handless ทั้ง Aggro Vamp ใน Rotation อะไรประมาณนั้นเนาะก็ น่าจะไม่มีที่ใน deck พวกนั้นหรือเปล่า อาจจะไปอยู่ใน Arena ก็ได้เนาะArena มันก็ดูเก่งอยู่ แล้วก็ ว่าไงดี ใน deck ที่พอที่จะใส่ไปได้ก็อาจจะเป็น Control Vamp หรือว่าไอ้ VotiO อะไรประมาณนั้นเนาะไอ้พวก deck ที่ เป็นของใน Limit อะประมาณนั้นที่มันเป็น deck นอก meta ประมาณนั้นเนาะ ก็ใบนี้ก็รอดูกันไปว่ามันจะไปอยู่กับอะไรยังไง แต่ส่วนตัวคิดว่าดีสุดคงเป็นใน Arena แหละ กับไอ้การ์ดใบเนี้ยนะ มากันที่การ์ดบิชอปเนาะบิชอปเนี่ยได้การ์ดเป็น amulet ทั้งสองใบเลยเนาะ Wing Beats of Prayer แล้วก็อะไรนะ Holy Serpent's Blessing เริ่มกันที่ Legend ก่อนดีกว่าเนาะใบนี้เนี่ยเป็น amulet จ่าย 3 ที่มีเขาดาวหนึ่งเนาะแฟนๆบอกว่าให้เลือกได้ ว่าจะเล่นแล้วได้ summon White Snake หรือว่าได้ summon ตัวมันเอง อะไรประมาณนั้น แล้วก็ในตอนจบ turn เนี่ยบอกว่า ยิง1 damage ใส่ Random Enemy Follower และ heal 1 damage ใส่ Leader ของคุณด้วย ถ้าเกิดว่าคุณระเบิด amulet ไป 10 อันในแมตช์นี้เนาะมันจะกลายเป็นยิง 3 แล้วก็ heal 3 แทน แถมได้เอฟเฟกต์เพิ่มด้วยว่าจะ อะไรนะ ให้บวก2บวก2แล้วก็กันเล็งจากการ์ดเอฟเฟกต์อีกฝั่งใส่ มอนบนบอร์ดของเราแบบ random หนึ่งตัว เนาะ แล้วก็ตัว Wing Beats of Prayer เนี่ยคือ amulet จ่าย6ที่บอกว่าลด cost ตัวเองได้เวลาที่ถือมันไว้บนมือเนาะว่าแบบ เห็น amulet บนบอร์ดระเบิดไปมันจะลด cost ตัวเองลงทีละหนึ่ง อะไรประมาณนั้นจนเหลือศูนย์ได้ แล้วก็ body มี countdown หนึ่งเนาะแล้วก็ last word บอกว่า summon 2 Adamantium Birds แล้วก็ให้พวกมันได้ ward Adamantium Bird คือ535แล้วก็มี rush ตัวนี้เนาะ ตัว Legend เนี่ย ตัวไอ้การ์ด Legend เนี่ยถือว่าโอเคอยู่เพราะว่า มัน summon ตัวเองได้ใช่ปะสำหรับใน deck ที่ต้องการจำนวน amulet ระเบิดไปเยอะๆเนี่ยอย่างในเซราฟหรือว่าอย่างใน deck ของไอ อะไรนะ ใน rotation ตอนเนี้ย ไอ Amulet Bishop อะที่เล่นการ์ดใบเนี้ย Angel of the Covenant เนี่ย มันก็ต้องการอะไรแบบนี้อยู่ เนาะ คือแบบ มันทำให้ quest มันติดไวขึ้นแถมได้ heal ด้วยได้เคลียร์บอร์ดด้วย อะไรประมาณนั้นเนาะถึงแม้การเคลียร์บอร์ดเนี่ย มันจะเป็นแบบ random ก็ตาม แล้วก็ ใน deck อย่าง deck heal เนี่ย ก็สามารถที่จะเอามันไปใช้งานได้ด้วยเนาะไออะไรนะเอลูเวียหรือว่าเบลฟอนก็ได้เนาะก็เอามันไปใช้งานได้ เพราะว่ามันให้ heal เคลียร์บอร์ดในตอนช่วงต้นเกมได้ แต่ว่ากับไอใน deck พวกนั้นเนี่ย คุณก็ไม่สามารถจะ fulfill condition ตัวนี้ได้เนาะที่Amulet ระเบิด 10 อันแล้วจะได้ value เพิ่ม เพราะงั้นอาจจะไม่ใช่ option ที่ดีที่สุดใน deck heal ทั้งหลายอะไรพวกนั้น แต่กับใน deck amulet เนี่ยก็คือ คิดว่ายังไงก็น่าจะอยากใส่เนาะกับไอ้การ์ดใบนี้ เพราะว่าเนี่ยแหละ ไอ้ตรงท่อนนี้แหละที่แบบให้เลือกว่า summon ตัวเองได้ แล้วก็ ไอ้ตัวการ์ดใบนี้เนี่ย ผมไม่ค่อยชอบเอฟเฟกต์ลด cost มันเท่าไหร่ คือเอฟเฟกต์ลด cost มันเนี่ย มันสามารถจะทำให้เรา brick ได้อะในบางทีนะถ้าเกิดว่าคุณ จั่วมันมาได้แบบช้าเกินไปเนาะ แบบการ์ดใบนี้เนี่ยการ์ดใบเนี้ยมันจะดีก็ต่อเมื่อ คุณถือเอาไว้ตั้งแต่ต้นเกมอะ ถือไว้ตั้งแต่ต้นเกมแล้วก็แบบปั่นให้มัน cost เบาลงเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นแล้วก็เล่นฟรี อะไรพวกนั้นเนาะก็จะดูดีในจังหวะนั้นแหละแต่ถ้าเกิดว่าจั่วมาหลังจากเนี้ยมันจะเล่นยากอะแล้วกลายเป็นของที่ brick บนมือได้ ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ ผมอยากให้ ตัว body ของมันเนี่ย ปรับนิดหน่อยอะคือ last word อะ ไม่ต้อง summon สองตัวหรอก summon ตัวเดียวพอแล้วก็ย้ายอีกตัวหนึ่งอะ มาเป็น fanfare ก็ได้กลายเป็นว่าอะไรนะถ้าลด cost เหลือศูนย์แล้วก็ fanfare ปั๊บ summon Adamantium Bird อะไรประมาณนั้นหนึ่งตัวมา trade board แล้วก็พอมันระเบิดปั๊บ พอไอ้ amulet อันนี้ระเบิดปั๊บก็ได้ตัวหนึ่งมา trade board อีกทีหนึ่ง เนาะคือ ผมไม่ค่อยชอบที่แบบ จ่ายไปแล้วมันดู nothing ใน turn นั้นน่ะ เนาะหรือว่าแบบต้องพึ่งตัวเร่งตัวอื่นมาทำให้มันดูดีอะ อะไรแบบนั้นอะเนาะเอออยากให้มันดูดีในตัวของมันเองเลยประมาณนั้นเพราะงั้นผมเลยไม่ค่อยชอบ Armlet ใบนี้เท่าไหร่ แต่ถามว่า ใน deck Armlet ใน rotation ตอนนี้น่าจะใส่ไหมก็น่าจะใส่แหละมั้งใบต่อมาก็เป็นการ์ดของ Nemesis เนาะอันนี้เป็น Gold Rare ที่มีชื่อว่า Detestable Monolith เนาะDetestable เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อมันถูกไหมอะนะ <laughs> ไอ้ตรง Dete นี่มันดูแปลกๆหน่อยแต่ก็คือตัวมันเนี่ยมี stat ก็คือ377เนาะ Evo เป็น stat 77ก็คือ Evo แล้วไม่ได้ stat เพิ่มแล้วก็มี fanfare ที่ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ Enhance 6ที่บอกว่า ถ้าเกิดว่าจ่ายร่าย6ไปปั๊บ มันจะรี3 mana ให้เราแล้วก็ได้ auto Evo การ์ดใบนี้ ตอน Evo มันจะมี taunt เนาะแล้วสามารถจะโจมตีได้ในร่างปกติเนี่ยไม่สามารถจะโจมตีได้เนาะต้อง Evo ก่อน ถ้าเกิดว่า คุณมี effect Cutthroat เนาะ Effect Cutthroat ที่ถ้าเล่น Enhance มันจะรี mana ให้เนี่ย effect Cutthroat จะทำงานก่อน ก็คือจะรีกลับมา4 mana แล้วเอฟเฟกตัวนี้ก็ค่อยทำงานตามหลังเนาะที่รีกลับมา3 mana เท่ากับว่า คุณจ่าย0ได้77แบบ auto Evo แล้วก็ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบด้วย ในตอน curve 6ซึ่งถือว่าดีอยู่นะใน deck Enhance Neme แล้วก็ ไม่สามารถจะกด Evo ด้วย Met Evo Point ได้ก็แน่นอนเนาะแล้วก็ตัวมันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเห็นการ์ดใบอื่นเนาะในร่างปกตินะถ้าเกิดว่ามันเห็นการ์ดใบอื่นทำการ กด Enhance Effect เนาะมันจะ Auto Evo ตัวเองแล้วก็เปลี่ยน stat ของมันเนี่ยเป็น XX เนาะ X เนี่ยเท่ากับไอ้ cost Enhance ที่เราจ่ายไปสมมุติว่าตัวเนี้ย drop ไปตอน curve 3แล้วแบบ turn 4เนาะคุณจ่าย Enhance 4ของตัว ไอ้ Highlander Neme ที่จ่าย4แล้วยิง2 damage ทั้งบอร์ดเนี่ย มันก็จะกลายเป็นstat 44ใช่ปะตัวนี้อะไรประมาณนั้นแล้วก็มี taunt ซึ่งก็ดูดี ซึ่งก็ดูดีแต่ก็คือ นึกแนวทางที่จะไปเล่นใน deck อื่นนอกเหนือจาก Enhance Neme ไม่ได้ อันนี้พูดจริงเลยคือผมนึกไม่ออกเลยว่า เล่น deck อื่นมันจะ ไปเข้ากันได้ยังไงเนาะอย่างเช่นใน Control Neme เงี้ย ก็ดูแบบ ก็ดูจะไม่ได้ต้องการเนาะแล้วก็ ใน Unlimit อย่างใน อะไรนะ Calamity Neme เนี่ยก็ไม่อยากใส่เนาะCalamity Neme มันต้องการ ให้ตัวคอร์ส5ขึ้นไปมันระเบิดเยอะๆแต่ตัวเนี้ยมันไม่ใช่คอร์ส5ประมาณนั้นเพราะงั้น มีแค่ deck เดียวแหละก็คือ Highlander Neme ที่รู้สึกว่าจะใส่ได้ แล้วเข้ากันอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็ตามนั้นกับไอ้การ์ดใบนี้แล้วก็ ใบต่อมาคือกิลกาเมชเนาะ กิลกาเมชเวอร์ชัน reprint เวอร์ชันเก่าเนี่ยมันคือตัวนี้เนาะ854ที่มี Storm ใช่ปะแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์อื่นแต่ไอ้ตัวใหม่เนี่ย มันบอกว่า เป็นการ์ด neutral ที่ cost 7 stat 66 evo เป็น 88 เนาะมี Storm เนาะคือตีหน้าได้เหมือนเดิมแต่มาไวขึ้นแล้วก็มี Fanfare ที่ summon เอนคิดูได้ แล้วก็ทำลาย 2 enemy follower เนาะแล้วก็แบบได้จั่วการ์ด X ใบ X เนี่ยเท่ากับจำนวน follower ที่ถูกทำลายไปด้วยเอฟเฟกต์นี้ เนาะ เอนคิดูคือการ์ดใบนี้ที่เป็น จ่าย 5 ได้ 4 4 เนาะแล้วก็ อะไรนะตอนที่ Fanfare เนี่ยมันจะให้คุณเอากิลกาเมชตัว ไอตัวเนี้ยขึ้นมือแล้วก็ อะไรนะมี taunt ด้วยอะไรประมาณนั้น ต้องติด Resonance ก่อนนะถึงจะได้กิลกาเมชขึ้นมือ ซึ่ง สำหรับในตัวเนี้ยตัว Legend เนี่ยนะ การ summon เอนคิดูก็เอามาเป็นแค่ taunt เนาะ แล้วก็ได้ clear board 2ตัวซึ่ง มันก็จะไปคล้ายๆกับไอ้ อะไรนะคิซาเอลใช่ปะ ของไอ้ เนเมซิสที่เป็น Legend ร่าย7เนาะ คิซาเอลไปเนี่ยเอฟเฟกต์คล้ายกันเลยแต่ว่า คิซาเอลมันจะstat เบากว่าแต่ได้2 taunt ได้จั่วการ์ด2ใบด้วย แถม taunt ตัวใหญ่กว่าด้วย อะไรประมาณนั้น แล้วแบบถ้าเกิดว่าคุณมีมาคิน่าตัวอื่นอีกอย่างไอ้เกรติน่าเนี่ย ก็ได้แบบเป็น taunt 3ตัวอะไรประมาณนั้นแทนที่จะเป็น2เนาะ คือคิซาเอลมันดูดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่ากับไอ้ การ์ดใบนี้เนี่ย กับการที่มันเป็น neutral เนี่ย Necro มันจะเอาไปใช้หรือเปล่าวะ เออ Necro ถ้าสมมุติเป็นในอะโตมี่เนี่ย มันน่าจะอยากได้ Thunder God มากกว่าเนาะเพราะว่า ตัว Thunder God เนี่ยมันมี Crystallize ที่ ดูจะเล่นได้ง่ายกว่าใช่ปะ ใน deck อะโตมี่ คือ Thunder God มันสามารถจะจ่ายเป็น Crystallize 1เพื่อจั่วการ์ดได้ Accel 3 ก็ยิง Amulet ทิ้งได้ แถมก็ ยัดลงศพได้เหมือนกันด้วยอะไรประมาณนั้นก็คิดว่า Thunder God น่าจะ ยังดีกว่าสำหรับใน deck อะโตมี่ Necro เนาะ ก็ นึกไม่ออกอะว่าจะเล่นใน deck ไหนอะไรยังไงเนาะกับไอตัวกิลกาเมชใบนี้เว้นแต่ว่าจะมีใครหัวใสหาวิธี cheat มันออกมาได้เนาะแต่ก็นั่นแหละ cheat มาแล้วคุ้มหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งใบต่อมาเป็น spell ของ neutral เนาะมีชื่อว่า Insert of Truth spell ร่าย2ที่บอกว่าลบเอฟเฟกต์ทั้งหมดจากมอนบนบอร์ดอีกฝั่งทุกตัวเนาะยกเว้นการเปลี่ยน stat ซึ่งมันไปคล้ายกับไอตัวมุกเนียเนาะ ที่มันไม่เหมือนเนี่ยเพราะว่ามุกเนียมันจะโดนฝั่งตัวเองด้วย มันลบเอฟเฟกต์ฝั่งตัวเองด้วยแต่ว่า downside ของมุกเนียเนี่ยในบางจังหวะมันเป็น upside ได้เพราะว่า สมมุตินะ ในเคสแบบที่เล่นกับตัวเนี่ย curve 3 drop ตัวนี้ไปเนาะเป็น 377 แล้ว curve 4 follow up ด้วยมุกเนียเนี่ย เราก็จะแบบสามารถจะเสิร์ฟ7 damage เข้าหน้าอีกฝั่งได้แบบ ง่ายๆอะเนาะตอน curve 4ซึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่น่ากลัวอยู่ เนาะแม้กระทั่งใน Unlimit แต่ว่าถึงแม้การ์ดใหม่มันจะทำแบบนั้นไม่ได้เนี่ย แต่ก็แบบ มันก็ยังเก่งอะเนาะเออมันก็ยังเก่งเพราะว่าใน deck ที่เล่น spell ทั้งหลายเนี่ย ยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดที่สุดเลยนะ ที่น่าจะเอาไป abuse ได้เนี่ย คือ D-Shift อะ เนาะ คือ D-Shift เนี่ย เป็น deck control ที่แบบ ในบางจังหวะเนี่ย ถ้าเกิดว่า บอร์ดอีกฝั่งมันไม่เหลือเกินจริงๆอะจนแบบต้องเคลียร์ออกเนี่ย เขาสามารถจะล็อกบอร์ดได้เนาะ ล็อกบอร์ดแล้วก็แบบรับ damage ไปนิดหน่อยเนาะแล้วแบบร้อยถึง turn ที่สามารถจะ lethal ได้ แล้วพอเข้า turn lethal ปั๊บ ปาบอร์ดตัวเองไป แล้วก็ปา D-Shift ข้าม turn ไป แล้วถ้าเกิดว่าอีกฝั่งมี taunt เยอะๆเนี่ย คุณก็ปาใบนี้ลบ taunt ออกไป เนาะแล้วก็เสิร์ฟ damage เข้าหน้าอีกฝั่งอะไรประมาณนั้น นั่นคือ use case ที่แบบ ชัดเจนที่สุดที่ผมนึกออกได้แล้ว เออแต่ถ้าเกิดว่าเป็น deck อื่นมากกว่านี้เนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาไปอยู่กับ deck อะไรได้ดี ประมาณนั้นเนาะคือมันมี deck อื่นที่ล็อกบอร์ดได้ดีเหมือนกัน แต่ว่าแบบ มันไม่มีอันไหนที่แบบ abuse ได้ดีเท่า D-Shift อะเนาะเออ ก็นั่นแหละสำหรับการ์ดใบนี้ ก็ดูกันว่ากับ deck อื่นมันจะเป็นอะไรยังไง แล้วก็ D-Shift มันจะ มีที่ใส่การ์ดใบนี้ไหม ในฐานะ tech card อะไรแบบนั้นอะเนาะเออก็รอดูกัน แล้วก็การ์ดอีกใบหนึ่งก็คือ Slaughtering Samurai เนาะเป็นใบสุดท้ายของคลิปนี้แล้ว ตัวเนี้ยเป็น legend ของ Royal ที่เป็น Officer เนาะ cost 1 stat 11 Evo เป็น33 ตัวมันเนี่ยบอกว่า อะไรนะ ลงไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันตายเนาะlast word มันจะเอาตัวเองขึ้นมือเอาตัวเองขึ้นมือแล้วก็add x เข้าไปใน cost มันรวมถึง stat ด้วยเนาะ x เนี่ยเท่ากับไอ้จำนวนของตัวมันที่ตายไปในแมตช์นั้นเนาะแล้วก็มี accelerate ที่บอกว่าจ่าย accel 1ปั๊บ จะยิง3 damage ใส่ enemy follower ได้ 1 ตัว แล้วก็ accel 3เนี่ย มันจะ อะไรนะให้บวก3บวก3กับไอ้ทั้งบอร์ดของเรา เนาะอะไรประมาณนั้น คือการ์ดใบนี้ก็ จากที่อ่านเทคอะนะ มันจะค่อนข้างที่จะดูดีถ้ามันขึ้นมือมาตอนต้นเกมเนาะ สแปมมันไปตอนต้นเกมให้มันครบ 3 ตัว ให้อยู่ในระยะที่ สามารถจะกด accelerate ได้เนาะอะไรประมาณนั้น อาจจะต้องการมันประมาณ2 copy ตอนช่วงต้นเกมก็ได้ประมาณนั้นเนาะเพื่อจะให้ มันเพิ่มคอตัวเองได้ไวขึ้น ทีนี้เนี่ย ถ้าในจังหวะหนึ่ง ที่คุณโดนล็อกบอร์ดเนาะสมมติว่ามี115ตัว on board คุณ แล้วคุณถือใบนี้ที่เป็น cost 4หรือมากกว่าอยู่เนี่ย ก็แบบสามารถที่จะปา Accel มันไปได้ แล้วก็ buff ทั้งบอร์ด กลายเป็น 4-4 ทั้งบอร์ดเนาะ 4-4 5 ตัวมันก็จะแบบ 20 damage ใช่ปะมันก็จะตีปิดอีกฝั่งได้แบบ surprise motherfucker อะไรประมาณนั้นนะเนาะเพราะว่าแบบ deck ในยุคหลังเนี่ยมันก็มีหลาย deck ที่หัวหมอเนาะอย่างตอนต้นแพ็กเนี่ยเราก็เจอเป็นไอ้ Rock Dragon ใช่ปะ อะไรประมาณนั้นไอ้การ์ดใบนี้ก็ช่วยในการที่จะ สู้กับไอ้ deck ประมาณนั้นได้ เนาะ แล้วก็ใน Limit เนี่ยมันก็น่าสนใจที่จะใส่ด้วยเพราะว่า มันคือชิออนอะเนาะ มันไปคล้ายๆกับชิออนของ เนเมซิสใช่ปะที่แบบให้บวก3บวก3กับ artifact บนบอร์ดได้เหมือนกันอะไรประมาณนั้นใบนี้ก็คือ น่าจะเป็นการ buff board ที่ แรงที่สุดของรอยอนในตอนนี้แล้วอะเนาะถ้าเกิดว่าคุณไปเจอ D-Shift แล้วคุณโดนล็อกบอร์ดเนี่ย แล้วเกิดว่าคุณมีใบเนี้ยบนมือเนี่ยเนาะก็ปาไปซะแล้วก็ปิดเกมแม่งเลยก่อนที่เขาจะได้ปา D-Shift อะไรประมาณนั้น ก็ถือว่าโอเค ส่วน Accel 1 นี่ก็แบบ ก็โอเคก็โอเค มันก็คล้ายๆกับของไอ้ กาเว่นเนาะที่ Accel 1 แล้วก็ยิง3เหมือนกันอะไรประมาณนั้น ก็นั่นแหละ เป็นการที่ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไร แล้วก็ดูมีแนวทางที่จะเล่นได้ แต่ในตอนช่วง late game มันก็อาจจะ เป็นการที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะเพราะว่า ยิ่งมันเข้าบอร์ดเยอะๆ มันก็ยิ่งจ่ายแพงอะไรแบบนั้นอะเนาะ เราก็แบบ ตอน late game เก็บเอาไว้ในการปิดเกมมากกว่าอะไรประมาณนั้น ซึ่ง เล่นกับไอ้ตัวนั้นได้ด้วยใช่ปะไอ้อีจิเนนเซจังเนาะที่เป็น การ์ดทองของรอยอนเนาะง่ายสี่ใช่ปะ ตีเบิลเนี่ย ถ้าบวก3บวก3ไป เนาะมันก็จะกลายเป็น88ก็16 damage แล้ว16 damage แล้ว บวกโมนิก้าไปอีกนี่มัน กลายเป็นเท่าไหร่นะกลายเป็น99เนาะ ก็18 damage ประมาณนั้นหรือถ้าเกิดว่าคุณหา damage มาเติมได้อีกก็ปิดเกมได้แหละใน rotation เนาะมันก็น่าสนใจดีอะ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะแต่ก็คือแบบ ไม่รู้สิต้องรอดูกันว่า มันจะมีที่ให้การ์ดใบนี้ไหมเนาะใน deck rally ส่วนใน deck หลุดก็คงไม่อยากได้หรอกโอเคสำหรับการ์ดในวันนี้ก็มีเท่านี้ครับซึ่งบางใบมันก็ดูน่าสนใจดีแต่ว่าเอาตรงๆนะในภาพรวมเนี่ยไอ้มินิรอบนี้เนี่ยมันดูไม่มีอะไรที่ น่าไฮขนาดนั้นเนาะ ซึ่งบางใบเนี่ยที่ออกมาดูจะใช้งานไม่ได้ด้วยซ้ำอะอะไรแบบนั้นอะเนาะแต่มันก็มีการ์ดที่แบบผมรู้สึกว่า มันดูน่าสนใจอยู่เนาะอย่างเช่นตัว Slaughtering Samurai ที่แบบมันน่าจะเป็นการ์ดที่ catch attention ผมมากที่สุดแล้วในรอบนี้เนาะคือเพิ่งเคยเห็นการ์ดที่แบบมันตายแล้วตัวเอง cost ใหญ่ขึ้นอะอะไรแบบนั้น ในอดีตเนี่ยอาจจะมีลักษณะนี้เหมือนกันก็ได้ ที่ผมอาจจะนึกไม่ออกเนาะแต่ก็นั่นแหละ มันเป็นการ์ดที่ effect unique มากอะ เนาะกับไอ้ Slaughtering Samurai ใบนี้ แล้วก็ดูมีอะไรที่น่าสนใจอย่างการ buff board แก้ล็อกบอร์ดด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าเข้าเกมไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นอะไรยังไง วันนี้ก็มีเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ